วัสดีครับผมกับตอนนี้ครับผมเนาะผมกับยวัดปู่สามแปดครับผมจะมาตามเลขโค้งสุดท้ายให้แฟนคลับทางช่องครับผม
ใช่ไหม
ถ้าชอบอย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับผม เป็นไอ้ปูครับผมคือว่าฟันดีเมื่อกี้นี่
หน่วย สองเก้าเจ็ด
ครับปู
สองเก้าเจ็ด
ฟันว่าเดี๋ยวถามก่อนปูฟันว่างใดครับผมปู เอาลืมสบายปูครับผม
โอ้เจ๋งโอ้คนฟันผม
ครับปู
จำก็ถือเลยล่ะ
คมฝันไหมว่าฟังอยู่ข้าวเนี้ย
ฟันดีเลย
<laughs> ฟันดีสิปู
ฟันดีอยู่
ฟันดีดิ
สองเก้าเจ็ดนี่เด็ก
แม่นปะปู
ตรงตรงเลยฟัน สองเก้าเจ็ด
ที่แรกคือว่าสองเก้าสาม
เก้าสามเนี่ยบันมาเบิ่งกันนี่สองนี่สามกับเจ็ดนี่ ฟันดีตัวนี้ฟันดีกว่ามูล
แม่นปะปู
เออเสียงเบิ่งนี่
อันนี้รักหน่วย
สองเก้าเจ็ด
รักหน่วยที่ปูนี่
อืมรับหน่วยบน
รักหน่วยบน
อ่า
สามกับเจ็ดครับผม
เออนี่นี่
อ๋อ
ตัวล่างนี่ก็
ใช้ปูล่างครับผมปู
แปด ตัวล่างนี่แปด แปดกับเก้านี่เด้นี่
แปดกับเก้า
นี่คู่เออนี่ นี่นี่หกเก้า
อ๋อ
หกแปดหกเก้านี่ชุดนี้ร่อง
ครับผมปู
แต่หกเก้านี่ตัวเดียวปลดเลย
ตัวเดียวเลย ป้าคือมันใจแต่ <laughs> มันใจเดี๋ยวปูตัวเดียวเลยบ่
ผู้มั่นใจได้มั่นใจแห้งเดือนนี้ก็ได้
มันใจแห้ง
อือ
ป้ามันใจแห้งครับผม
หน่วยมันมั่นใจได้มันถือมันตลอดมันกูมาวามตัวเก่าชื่อนี่ทุนสามหัน
มันมาปู
โอ้ยมาดูผลเลย
ตัวเก้าศูนย์สามตี
มาดูผลเนาะ
แม่นครับผมงวดคอนออกสามศูนย์นะปูเนาะ มาออกศูนย์สามเก้าที่แล้วนี่ครับผม
มาแม่นได้ตัวเก่าปูก็ยังว่า ศูนย์กับหนึ่ง มันมาดูแต่ศูนย์เอาแต่หนึ่งมันบ่ถือ
ครับผม
นี่เด้นี่ละหน่วยมัน นี่ ว่านี่นั่น
หลักหน่วยติปู
แปดกับเก้าละหน่วยละ
แปดกับเก้า
นี่บางหันเห็นบ่นี่ นั่น ลงรับหน่วยตลอดดินชุดปัด นี่ ศูนย์สามเห็นบ่นี่เจ็ด ศูนย์เจ็ดเห็นบ่หัน
ครับผม
นี่ก็นี่เดียวห้าเจ็ด ลงรับหน่วยตลอดนี่ มันมีสองตัวหนึ่งลง
หลักหน่วยล่างครับผมเนาะ
ผู้ว่ากันว่าที่สองตัวนี่เบิ้งฝ่าแล้วนี่
มันมาปู
ว้ายนี่
เบิ่งฟ้าเลยมาถือเลยมาถือคนมีสองตัวนี่
บอ เออนี่ ลงรับหน่วยแค่
อืมครับผม
นี่
ปูวาครับผมเนาะหลักหน่วยล่างครับผมแปดกับเก้าครับผม ถ้าไม่มีสองตัวนี้ครับผมเบิ่งฝ่าปูวา <laughs> เห็นว่าปูบึกเบิ่งฝ่าเห็นเนาะ แปดกับเก้าเจ้
หลักหน่วยล่าง
หลักหน่วยล่าง
ดูหันตลอด
ปาด
หลักหน่วยบนก็มี
หลักหน่วยบน
นี่นี่กูเฮ็ดได้แล้วนี่สี่คู่นี่
สี่คู่ที่ปูล่าง
หกเก้าหกแปดลองขึ้นมันก็ลองอีก
หาแปดหางเก้าร่องดิ
เอาหกเก้าตัวเดียว
หกเก้าตัวเดียว ไปครับผมปูว่า
สูตรสูตรนี้ตัวดีเป็นมาได้หนึ่งเจ็ดนี่
ตัวเลขปู
นี่ได้บางหันหกหนึ่ง
ครับผม
กูเน้นหกว่าหันมันตัวนี้มันลักทิพย์ตัวนึงเป็นลักหน่วย
ครับ
เลยสูตรตัวนี้ว่าไรตัวห้าก้อนนี่ก็ศูนย์นี่ห้า
ครับ
หกเจ็ด นี่ ออกน้ำกันหนึ่งเจ็ด
อ๋อ
สูตรนี้ได้หนึ่งเจ็ด
ครับผม
<laughs> ต้องเจ็ดคือเก่า
เจ็ดที่เก่าดิ
หนึ่งเจ็ดสองหนึ่งเจ็ดสูตรนี่
ครับผมปู
นี่สูตรนี่มุงท่านพีที่ลักทิพย์บน
หลักสิบที่ปูเนี่ย
เออลักทิพย์บนนี่
หลักสิบบน
หนึ่งเจ็ด ถ้าร่องกับตัวร่องนี่ได้แปดแปดสามเนี่ยนี่แหละ
อ๋อครับผมครับ
นี่เท่านั้นแหละเรียบ
แม่นว่าปู
อ๋อนี่
ยังปูเนี่ยหาของแกกระปูปูนี่ยังนี่
อันนี้
เห็นไหมหาของแกเห็นไหม
อ๋อ เลขประจำน้อง
<laughs> เลขประจำเจ้
เลขประจำ
อ๋อ
มาร่วมเจ็ดคือเก่าเนี่ยมาหา
แม่นว่าปู อ๋อครับผมปูว่าเลขประจำครับผมเนาะห้าหกเจ็ดทั้งปีเลยปูเนาะ
ห้าหกเจ็ด โอ้ยเบิดปีอีกแล้วปีนี้ก็ได้
ครับผมแมนครับผมปูอิลี
โอ้ย
ห้าหกเจ็ดครับผม
อีกแล้วหันห้าหกเจ็ดมาอีกแล้ว
บนพร้อมครับผมห้าหกเจ็ด
ห้าเจ็ดอีกอีกแล้วหันหัวนี่ลงไทยอีก
อืมครับ ฮ่าฮ่า ปูอารมณ์ดีครับผมเนาะ
สองเก้าเจ็ด เนี่ยคู่เดียว
แม่นมาปู
สองเก้าเจ็ด
เอา ติดกันเลยแฟนคลับทั้งช่องเบิ้งครับผม ตัวเดียวกับปู
สองเก้าเจ็ด
เดี๋ยวเขียนให้ครับผม
เขียนหมด ล่างคือหกเก้า ทุ่มก็ร่อง
ปูสาม แปด บน ตัวเดียวกับปูบน
สองเก้าเจ็ด เก้าสอง
สองเก้าเจ็ด
เก้า เก้าสามเก้าเจ็ดเห็นว่าเอาเอาเก้าเจ็ดตัวเดียว สองเก้าเจ็ด
เลขที่ว่าสองสองเก้าสามนี่ปู
เออสองเก้าสามนี่ว่าเอาเขียนไว้นั่นนะปะ
อืมครับผม
สองเก้าสามตัวร่อง ร่องไปอีกกับแปดสามเท่านั้นไปมัก
คุณปู
เออนี่ไม่ใช่ ปูว่านี่แหละสาม
อืมครับผม
แปดสามนั่นแหละ
ล่างที่ปูเนี่ย
คือลงหลักหน่วยมันบนมันมีสามกับเจ็ดนะ
อ๋อครับผม
บน ล่างนี่แปดกับเก้าหลักหน่วยมันเอาหกเก้าตัวเดียว
หืม
ล่างวะ เก้าแปดกับเก้านี่ หลักหน่วยล่าง
ครับผม
เอาหกเก้าตัวเดียว
เป็นปู
อ่ามันใจหกเก้าตัวเดียว
หกเก้าเดียวเลย
เออ
หลักหน่วยล่าง
ซุ่มสามตัวกับสองหนึ่งเจ็ดเขียนไว้ในตัวร่องมันหากมีผู้อยากได้ สองหนึ่งเจ็ดสูตรผู้วางให้ละมันสามตัว
ครับผม
สองหนึ่งเจ็ด
หลักหน่วยล่าง แปดแล้วก็เก้าครับผมเนาะ
เออนั่นแหละไม่ใช่
นี่ล่องปูนี่ตัวล่องสอง
เออตัวร่อง สองหนึ่งเจ็ด
หนึ่ง เจ็ดนี่ตัวรองครับผม
นี่แค่นี้
ล่องครับผม
มีเท่านี้ละบัดเท่านี้เด็ด
เป็นตัวปู
นะ จะมึงเถอะกับบ่เสียปูได้บ่ติดลักหน่วยใช่
หลักหน่วยที่ปู
บ่ถือบ่ถือเลขคน
อ๋อครับผม หลักหน่วยครับผมเนาะ
ลอตเตอรี่จับบ่หล่นแปดกับเก้า
เป็นบปู
ปูเก่าใส่ตะเก่าเนี่ยลงหกเก้านั่นลอตเตอรี่ หกเก้า
หกเก้าเม็ดเดียว แล้วปูครับผมบนในปูมักมักตัวแรกกับมูนี่
มักสองเก้าเจ็ด
สองเก้า
นั่นแหละมีแค่นั้น
ครับผมอันนี้คือว่าตุกกันครับผมเนาะ
ตัวกันซุ่ม
ตุกกันผมใครมักครับผม
นี่
สองหนึ่งเจ็ดครับผมตุกกัน
นี่เด้อลักหน่วยมันนี่ไปมักหาเซลนี่ สามกับเจ็ดลักหน่วยบน นี่นี่
เดี๋ยวปู
นี่
หลักหน่วยบน
นี่สามกับเจ็ด
สามกับเจ็ด อ๋อครับผม หลักหน่วยบนสามกับเจ็ดครับผมเนาะ แล้วนี่ครับผมนี่ อันนี้ครับผมเนาะ บนผู้ให้สองเก้าเจ็ดสองเก้าสามแปดสามตัวร่องครับผมนี่ตัวร่องมี สองหนึ่ง เจ็ดครับผมเนาะนี่ครับผม
ลงมันนี่ลงหาเจ็ดเจ็ดนี่
ลางหกเก้าเม็ดเดียวครับผม อันนี้หลักหน่วยลางครับผมเนาะแปดแล้วก็เก้าครับผม หนึ่งทับ สี่ทับหกห้า แล้วปู วิ่งได้ปูวิ่งวิ่งไหม
ว้ายปูก็มัก
วิ่งบนวิ่งล่างไหมตัวปู
วิ่งบนเกีย
ครับผม
ปูมักเก็ตเนี่ยแห้ง
วิ่งเจ็ดที่ปูบนที่
เออมักเก็ตได้แห้ง
วิ่งเจ็ดบนครับผมเนาะ
เจ็ดหาใส่เจ็ดหลดเก้าเจ็ดปูให้เก้าเจ็ดตัวเดียวเลย
วิ่ง
ลงหลักหน่วยแน่นอนบัดนี้
เจ็ด
เก้าเจ็ด
บนครับผม ล่างปูตัวเดียวปูล่าง ล่างตัวเดียวครับผมแปดเก่า
ล่างนี่ หัวก็เก้านี่แหละ
เก่าที่ล่างวิ่งเก่าครับผมเนาะ
ล่างเก้าเจ็ด โอ้เก้าเนี่ย
วิ่งเก่าครับผม
หก
นี่ครับ
หกเก้านี่แหละปูมักหกเก้าตัวเดียวล่าง
นี่ครับผม เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะครับผมเด้อ บนครับผมเนาะ วิ่งเจ็ดครับผม จับคู่ให้สองเก้าเจ็ดสองเก้าสามแปดสาม ต่อร่องครับผมนี่สองหนึ่ง เจ็ดครับผม เน้นไปที่สองเก้าเจ็ดครับผมเนาะ ล่างครับผม หกเก้าตัวเดียวครับผม หลักหน่วยล่าง แปดแล้วก็เก้าครับผมเนาะนี่ครับผม เลขปูสามแปดโค้งสุดท้ายครับผม เมื่อปู
อืมนี่ขนาด
เขาแช่บุ้งนี่
ของแท้
นั่นมาปูเขาแช่ดิ
บอกแม่เลยแม่
บอกแม่ดิ ตัวเล็กปู เก้าเจ็ดดิ
สองเก้าเจ็ด
สองเก้าเจ็ด
ตัวเดียวแน่นๆ
ครับผม ปูวาครับผมสองเก้าเจ็ดเน้นๆครับผมเนาะให้ผมไปบอกเจ๊แดงครับผม นี่ครับ สำหรับให้มักวิ่งครับผมเนาะ ปูให้วิ่งเก้าล่างครับผม วิ่งเก้าล่างผมเนาะ บนครับผม วิ่งเจ็ดเม็ดเดียวครับผม นี่ครับ กระสุดท่านี้ครับผมโกยพ่อในแฟนคลับที่เบิ้งคลิปนี้ครับผมเด้อ ก็ให้เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยครับผมอย่าเจ็บอย่าจนครับผม นี่ครับผมแคปหน้าจอครับผม คลิปนี้ก็สวัสดีครับผมเจอกันคลิปหน้าครับผม